สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพระเอกมาแรงอาเล็ก ธีรเดชหลังขอไม่จับมือแฟนคลับออกมาเผยสาเหตุถือว่าเป็นอีกปีที่สุขใจจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มอาเล็ก ธีรเดชที่ปีนี้ปังทั้งงานและความรักซึ่งปีนี้อาเล็กก็อายุเข้า33ปีแล้วซึ่งวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาอวยพรจำนวนมากทางอาเล็ก ธีรเดชเองก็ขอยิ้มรับคำอวยพรจากพี่น้องเพื่อนฝูงและแฟนๆจนใจอิ่มฟูแต่ล่าสุดหนุ่มอเล็กหลังเจอแฟนคลับขอจับมือแต่หนุ่มอเล็กบอกว่ามือเปียกครับซึ่งมีชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์คลิปลง TikTok พร้อมระบุข้อความว่า FC ขอจับมือแต่มือเปียกจ้าดังมากท่ามกลางชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งฝั่งที่เข้าใจหนุ่มอเล็กเป็นตัวเองมือเปียกก็ไม่กล้าให้ใครจับบ้างก็บอกว่าเป็นดาราดังขนาดไหนที่ต้องถึงขั้นมือเปียกแล้วไม่ให้จับพร้อมทั้งเทียบกับท่านอื่นคือคนดังที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองดังให้เกียรติทุกคนทุกอาชีพคนขับรถพิการตากล้องคนขับรถที่สนามบินตัดภาพมาที่ดาราบ้านเราเห็นแล้วเศร้าอีกท่านบอกว่าถ้าเรามือเปียกก็ไม่กล้าจับคนอื่นนะดูจากคลิปมือเปียกจริงนะเดินมาแล้วเห็นทำท่าอยากหาที่เช็ดอยู่จะเช็ดเสื้ออีกท่านบอกว่าก็มือเขาเปียกจะให้มาจับหรอบอกเลยว่าเคยเจออเล็กครั้งหนึ่งตัวจริงนิสัยดีมากใครขอถ่ายรูปก็ให้ถ่ายยิ้มเก่งอีกท่านบอกว่าอย่าตัดสินแค่คลิปสั้นๆแค่นี้สิคะตัวจริงพี่เล็กน่ารักนะคะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews24 TV ขอบคุณครับ